สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่แห่งการเรียนรู้และแรงบันดาลใจ วันนี้เราจะมาร่วมกันค้นหาคำตอบสำคัญ กับหัวข้อที่เปลี่ยนชีวิตใครหลายคนมาแล้ว พัฒนาตนเองเพื่อความสำเร็จ เส้นทางของการเปลี่ยนแปลงตัวเองอาจไม่ง่าย แต่อย่าเพิ่งรีบตัดสินจนกว่าจะได้ฟังจนจบ หากคุณพร้อมแล้ว มาเริ่มต้นเดินทางไปด้วยกันครับ จุดเริ่มต้นของการพัฒนาตนเอง ทุกคนต่างใฝ่ฝันถึงความสำเร็จ แต่ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วย มันเกิดจากการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ความสามารถที่จะขัดเกลาตัวเองทีละเล็กละน้อย นี่แหละคือกุญแจที่แท้จริงที่จะพาเราไปสู่จุดหมาย ไม่สำคัญว่าวันนี้คุณอยู่ตรงไหน สิ่งที่สำคัญกว่าคือคุณกล้าที่จะก้าวต่อไปหรือไม่ 1. ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ก่อนเริ่มต้นพัฒนาตนเอง เราต้องรู้ก่อนว่าเป้าหมายของเราคืออะไร การมีเป้าหมายที่ชัดเจน เปรียบเสมือนการมีแผนที่นำทางในชีวิต หากเราไม่รู้ว่าเราจะไปไหน เราก็จะหลงทางได้ง่าย ตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันต้องการอะไรจริงๆ ฉันเห็นตัวเองอยู่ที่ไหนในอีก 5 ปีข้างหน้า เขียนเป้าหมายของคุณออกมาอย่างละเอียด และลงมือเดินไปในทิศทางนั้นทีละก้าว 2. รู้จักจุดแข็งและพัฒนาจุดอ่อน การรู้จักตัวเองเป็นพื้นฐานสำคัญของการเติบโต เราทุกคนมีจุดแข็ง และเราก็มีจุดอ่อน จุดแข็งคือสิ่งที่เราต้องใช้เสริมสร้างโอกาส จุดอ่อนคือสิ่งที่เราต้องปรับปรุงเพื่อไม่ให้กลายเป็นอุปสรรค อย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับข้อบกพร่องของตนเอง การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง 3. สร้างวินัยในตนเอง วินัยคือสะพานที่เชื่อมระหว่างความฝันกับความสำเร็จ คนที่มีวินัยคือคนที่ทำในสิ่งที่ควรทำแม้ในวันที่ไม่อยากทำ วินัยไม่ใช่พรสวรรค์ แต่มันคือพฤติกรรมที่สร้างขึ้นได้ด้วยการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น ตื่นนอนตรงเวลา อ่านหนังสือทุกวัน ทำตามแผนที่ตั้งใจไว้ เมื่อวินัยกลายเป็นนิสัย ชีวิตก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างมหาศาล 4. เรียนรู้และเติบโตอย่างต่อเนื่อง โลกไม่เคยหยุดหมุน และการเรียนรู้ก็ไม่ควรหยุดเช่นกัน อย่าหยุดพัฒนาตนเอง เพียงเพราะคิดว่ารู้พอแล้ว ทุกประสบการณ์ ทุกความล้มเหลว ล้วนมีบทเรียนซ่อนอยู่ เปิดใจรับฟังผู้อื่น ศึกษาเพิ่มเติม อ่านหนังสือ ฝึกทักษะใหม่ๆ เพราะคนที่ไม่หยุดเรียนรู้ คือคนที่ไม่หยุดเติบโต 5. รับมือกับอุปสรรคและความล้มเหลว ไม่มีเส้นทางสู่ความสำเร็จเส้นไหนที่ไม่มีอุปสรรค แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ วิธีที่เรารับมือกับมัน ล้มแล้วลุกใหม่ พลาดแล้วเรียนรู้ ทุกครั้งที่ล้มคือโอกาสในการแข็งแกร่งขึ้น อย่ากลัวความผิดพลาด จงกลัวการไม่กล้าก้าวเดินมากกว่า ความสำเร็จเริ่มจากตัวเรา สุดท้ายแล้ว ความสำเร็จไม่ได้วัดจากสิ่งที่เรามี แต่อยู่ที่สิ่งที่เราเป็น เมื่อเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง กล้าที่จะเรียนรู้ พัฒนา และเดินหน้าต่อ ไม่ว่าเส้นทางจะยากลำบากเพียงใด ความสำเร็จก็จะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ความสำเร็จไม่ได้เป็นของคนที่เก่งที่สุด แต่เป็นของคนที่ไม่ยอมแพ้ และพัฒนาตนเองไม่หยุดยั้ง จงก้าวไปทีละก้าวด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นและศรัทธาในตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราได้มีเพียงตัวเราเองเท่านั้น ขอบคุณที่ฟังจนจบ หากเนื้อหานี้สร้างแรงบันดาลใจให้คุณได้บ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป เพราะเส้นทางสู่ความสำเร็จนั้นยาวไกล และการพัฒนาตนเองไม่มีวันสิ้นสุด ขอให้คุณเติบโตอย่างมั่นคง และก้าวไปสู่ความสำเร็จในแบบของคุณเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ